ความพอดี ความพอดีเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องอาศัยความช่างสังเกตและความพิถีพิถัน เพื่อให้เกิดความลงตัวในสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ช่างตัดเสื้อ ถ้าตัดเสื้อออกมาไม่พอดี เวลาใส่จะรู้สึกไม่สบายตัว แต่ถ้าช่างคนไหนตัดเสื้อออกมาพอดีนอกจากจะใส่สบายแล้ว ยังดูสมส่วนสวยงาม รับกับรูปร่างอีกด้วย ความพอดีนี้จึงต้องมีอยู่ในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติธรรม ยิ่งต้องอาศัยความพอดีเป็นอย่างมาก เพราะต้องปฏิบัติแบบไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ดำเนินอยู่บนเส้นทางสายกลาง ถ้าทำไม่ถูกส่วนไม่พอดี ก็อาจทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษได้ ดังเรื่องราวต่อไปนี้ ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่า พระโสณโกลิวิสะ เป็นบุตรมหาเศรษฐีที่มีความสะดวกสบายมาก ท่านมีลักษณะพิเศษคือ ฝ่าเท้าอ่อนนุ่มมากมีขนอ่อนๆทั่วฝ่าเท้า ในภายหลัง ท่านได้รับการยกย่องว่า เป็นภิกษุผู้เลิศด้านการทำความเพียร แต่ในช่วงต้น ท่านทำความเพียรจัดเกินไป จึงทำให้ร่างกายบอบช้ำ ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ การปฏิบัติของท่านนั้น ว่ากันว่าถึงขั้นเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวมีเรื่องเล่าว่า ในช่วงต้น ท่านได้ทำความเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นเหตุให้ตัวท่านเกิดความง่วงเป็นอย่างมาก แม้ความง่วงเกิดขึ้น ท่านก็ยังไม่ยอมคลายความเพียร ท่านจึงเปลี่ยนจากการนั่งสมาธิมาเป็นการเดินจงกรม เมื่อท่านเดินบนลานจงกรมมากเข้า เท้าที่อ่อนนุ่มของท่านจึงแตก แม้เท้าของท่านจะแตกจนเดินไม่ได้ แต่ท่านก็ยังไม่ละความเพียร ท่านยังคงเดินต่อไปด้วยเข่า ในที่สุดท่านก็ต้องคลาน ท่านคลานไปด้วยอก จนเนื้อตัวถลอกปอกเปิก ทำให้ลานจงกรมเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดของท่าน เมื่อเป็นเช่นนั้น ท่านจึงคิดว่า เราคงไม่มีบุญวาสนาที่จะบรรลุธรรมเป็นแน่ เพราะขนาดเราทำความเพียรถึงขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่บรรลุธรรมเลย ท่านจึงเกิดความท้อใจ คิดที่จะสึกไปเป็นคฤหัสถ์ในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบด้วยญาณทัศนะ จึงเสด็จมาเป็นกัลยาณมิตรให้กับพระโสนะ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงจึงตรัสถามว่า โสนะ เธอคิดว่าในบรรดาสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปรารภความเพียร เราก็เป็นรูปหนึ่งที่มีความเพียรเป็นอย่างยิ่ง แต่ไฉนจิตของเราจึงยังไม่หลุดพ้นสักที ควรที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตเช่นคฤหัสถ์ แล้วนำทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มาทำบุญดีกว่าใช่หรือไม่ ใช่พระพุทธเจ้าข้า พระโสนะโกลิวิสะยอมรับ โสนะ สมัยที่เธอยังครองเรือน เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดีดพิณไม่ใช่หรือ ใช่พระพุทธเจ้าข้า แล้วสายพิณของเธอตึงเกินไป เสียงพิณของเธอใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า เวลาสายพิณของเธอหย่อนเกินไป เสียงพิณของเธอใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า และถ้าสายพิณของเธอไม่ตึงไม่หย่อน อยู่ในระดับพอดี เสียงพิณของเธอใช้ได้ไหม ใช้ได้พระพุทธเจ้าข้า การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน โสนะ ความเพียรที่เน้นหนักเกินไป มักทำให้จิตฟุ้งซ่าน แต่ถ้าหย่อนเกินไป ก็ทำให้เกิดความเกียจคร้าน เธอต้องปรับความเพียรในการปฏิบัติของเธอให้พอดี ปรับอินทรีย์ให้เสมอกัน พระโสนะ เมื่อรับฟังพระโอวาทจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติตามนั้น ไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ความเพียรพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จก็จริง แต่ถ้าเร่งเพียรพยายามมากเกินกำลังไป ไม่พอดี ก็ไม่อาจที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ ตรงกันข้ามกลับส่งผลเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติได้ ความเพียรนนั้นควรดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เหมือนรถที่วิ่งไปในระดับความเร็วพอดีพอดี ไม่ซัดส่าย วิ่งไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพเอง